ตั้งคำถามว่าทำไมกองทัพและกระทรวงการต่างประเทศปล่อยให้เกิดเหตุการณ์นี้ได้อย่างไร หนึ่งในนั้นนะครับที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดการพิพาทมาถึงวันนี้คือ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ที่กำหนดให้ประเทศไทยและกัมพูชาได้แบ่งพื้นที่กัน โดยสนธิสัญญาสยามกับฝรั่งเศส ไม่ใช่สยามกับกัมพูชานะครับ ปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ และ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด และข้อหนึ่งคอควาย คือแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อสองแสน จนกระทั่งกระทรวงการต่างประเทศประกาศแล้ว
กรณีข้อเรียกร้องให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตอนหนึ่งเนี่ยอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายคุณเบนจามินสุการจนัตถีท่านก็พูดสาธยายถึงความดีของเอ็ม
คุณดี
โอ ยูสี่สาม
<laughs> ครับ
ก็คือคำพูดที่บอกว่าเราเนี่ยไม่อาจจะหนีพ้นแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อสองแสนได้ มีการอวยนะว่าโอ้โห เอ็ม โอ ยู สี่สาม เนี่ยมันดีขนาดไหน
โอ้นี่จะยืนกอดแผนที่เลยนะครับ
เราไม่สามารถหนีความมีอยู่จริงของแผนที่หนึ่งต่อสองแสนได้
ผมฟังแล้วก็รู้สึกผิดหวังนะเพราะว่าคุณยังยืนยันและยังไม่รู้ปัญหาประเด็นที่ทำให้มาถึงวันนี้คุณยังไม่รู้อีกหรือว่ากัมพูชาเขามารบกับเราเรื่องอะไรที่เขามารบกับเราเนี่ยเขามีความคาดหวังจากแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนที่รุกล้ำเกินกว่าขอบหน้าผาและเกินกว่าสันปันน้ำตามสนธิสัญญาเขาก็คิดว่าเขาต้องมีสิทธิ์ได้มากกว่านี้เขาจึงไม่ได้มองว่าเขาเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมละเมิด เอ็ม โอ ยู เขามองว่าเขาเข้าแผ่นดินเขาตามกฎหมายปิดปากที่ประเทศไทยเคยแพ้ปราสาทพระวิหารให้เป็นของกัมพูชาเนื่องด้วยไม่ปฏิเสธกับแผนที่ฉบับนี้